HEY TRAFFIC ติดไม่ติดก็ทักมา
สวัสดีค่ะคุณเสมาค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีคุณวรยาอีกรอบหนึ่ง สวัสดีคุณผู้ฟังและคุณผู้ชมทุกๆท่านครับผม
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
วันนี้วันอะไรเนี่ยเข้าห้องนู้นออกห้องนี้
อ่า เนาะมันยอดมากจริงๆวันนี้ดิฉันรู้สึกแบบมีความสุขจังเลยดิฉันอยู่กับคุณทั้งวันเลยอ่ะอืม
อืม อย่างน้อยเราก็หลอกคุณผู้ฟังได้นะ ทางโซเชียลให้เขาเข้ามาดูกันตลอดทั้งวันเลยวันนี้
<laughs> อย่าเรียกว่าหลอกเรียกว่า
<laughs>
เรียกว่าอะไรดีอ่ะ
เขาบอกว่ารู้เขาหลอกแต่เต็มใจให้หลอก
นี่ วันนี้วันนี้วันนี้ไม่ธรรมดามีเพลงด้วยเดี๋ยวในสัปดาห์หน้าดิฉันต้องมีการ
อืม
list ชื่อเพลงที่มันเกี่ยวข้องกับการพูดคุยดีกว่า
อ่ะถ้าไปก็ไปกันหมดเลยนะ เรื่องลิขสิทธิ์เนี่ยนะ
หารครึ่งหารครึ่ง คุณเสมา
<laughs> ครับ
เมื่อสักครู่ดิฉันรายงานเรื่องของสภาพอากาศมานะคะก็อยากจะให้คุณทักทายแล้วก็มีการพูดคุยนิดหนึ่งว่าตอนนี้เป็นยังไงตรงไหนฝนตกไหมหรือในเชิญชวนคนหน่อยสิ
อืม ได้สิได้สิก่อนอื่นเลยต้องขอบคุณคุณกระปุกแดงน้องอุ่นใจครับทักทายมาอีกรอบหนึ่งนะครับบอกว่าสวัสดียามบ่ายคุณเสมาคุณเจี๊ยบสมุทรปราการสามสิบองศานะครับก็ที่สมุทรปราการก่อนหน้านี้มีฝนตกลงมาในหลายพื้นที่เลย
ค่ะ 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 ค่ะ
นะครับยังไงดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยแล้วก็ล่าสุดตอนนี้นะครับอ้าวสเปโร่เรดาร์มา
ใครอยู่ตรงนั้น
สเปโร่ครั้งที่หนึ่งนั่นมาแล้ว
แจ็คใช่ไหมแจ็คไม่ใช่แจ็คดอสันนะ
แจ็คสเปโร่
แจ็คสเปโร่นะคะ
ดีมากนะฮะเมื่อสักครู่นะเข้าไปดำเนินรายการคู่กับคุณวรยา
ค่ะ
ลืมเปิดไฟให้ผม
เออดิฉันก็ว่าทำไมวันนี้คุณหน้ามืดๆนะลืมเปิดไฟดิฉันก็เลยดูมีออร่าอยู่คนเดียว
อืม ลืมเปิดไฟ ก็บอกไม่เป็นไรเดี๋ยวโอกาสหน้าแก้ตัวใหม่แล้วกันนะ
แกไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะคะ
อ่ะช่วงเวลา สิบห้านาฬิกานะครับเป็นข้อมูลจากเว็บไซต์สำนักการระบายน้ำครับบอกว่าพื้นที่กรุงเทพมหานครมีฝนเล็กน้อยถึงปานกลางณตอนนี้ครับอยู่ที่ยานนาวาบึงกุ่มบางบอนหนองแขมเคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันตกฝนรวมสูงสุดสามชั่วโมงอยู่ที่เขตยานนาวาครับยี่สิบเจ็ดจุดห้า
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
มิลลิเมตร
ใช่จากที่เราเห็นเรดาร์เนี่ยนะฝนก็ไม่ได้แบบกระจายทั่วนะคะอาจจะเป็นแค่บางจุดนะใครเดินทางมาตรงไหนรายงานกันมาหน่อยนะคะเรื่องของนอกจากเรื่องของสภาพอากาศแล้วตรงไหนฝนตกบ้างนะคะตรงไหนที่แบบว่าเขาเรียกว่ารถเริ่มติดแล้วรายงานกันมาได้นะคะ
อืม ถูกต้อง ครับ อืม ถูกต้องสวัสดีคุณนฤทธิ์ด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณมากๆครับสำหรับคอสตูมของเรานะครับเสื้อตัวนี้มาจากคุณเบนนฤทธิ์นะฮะขอบคุณมาก
เนอะ ค่ะมีมีการอะไรแลกเปลี่ยนกันไหมกับระหว่างเสื้อเนี่ย
ไม่มีเขาบอกว่ามีแต่ใจให้ไป
ไม่มี เออมีแต่ใจให้ไปไม่คิดอะไรเอาเข้ากับเพลงแล้ว
ไม่คิดอะไร เขาบอกว่าวันนี้เข้ามารายการด้วยไม่ทันเนื่องจากว่าติดภารกิจเทรนนิ่งกิจกรรมผู้ป่วยสมองเสื่อม
อ่า อื
คุณเบนนฤทธิ์เขาไปที่งานของเราด้วยนะครับที่จัดร่วมกับอีกหลายๆผู้ใหญ่ใจดีเลย
ม ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ
นะครับก็มีงานจนถึง สิบหกนาฬิกาของวันนี้เนาะ
ใช่ค่ะ ก็ก่อนหน้านี้ก็มีการเราได้เห็นบรรยากาศแล้วนะ
อืม
มีคุณหมอที่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านภาวะสมองเสื่อมเนี่ยมาให้ข้อมูลกันด้วยนะคะ
ครับ วิทยากรหลายท่านเลยนะครับแต่ละท่านนี่โอ้โหสาระความรู้นี่แน่นๆเต็มๆทั้งนั้นเลยนะครับสำหรับท่านใดที่ได้ไปแล้วไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน
ใช่ค่ะ ค่ะ หรือว่าใครที่เคยนะคะ ที่เรียกได้ว่าได้มีเข้าร่วมโครงการของเรา แล้วก็ไปงานนี้สามารถมาพูดคุยกันได้นะ
ครับ
มีการเอ่อแจ้งว่าเอ๊ะคุณหมอเนี่ยให้ความรู้อะไรมาเล่าสู่กันฟังได้นะคะ
ครับสิ่งที่วิทยากรได้พูดออกมาได้บอกออกมาได้เล่าออกมาเนี่ยสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้จริงๆนะครับมีประโยชน์มากๆครับสำหรับโครงการนี้ของเรานะฮะ
ใช่ ค่ะ ค่ะ
สวัสดีคุณลูกเจ้าพ่อเฮงเจียครับบอกว่านี่ไงเขาบอกว่าก็ยอมให้หลอกแหละเห็นไหมเอ
<laughs>
อน่ารักจริงๆ
ยอมให้หลอกแหละ ห้าวันเลยเหรอ ห้าวันก็ยอมให้หลอกเห็นไหม คุณไม่อ่านตรงนี้อ่ะ
ไม่เอา
ห้าวันก็
ไม่ยอม ไม่ยอมมีสายเข้ามาคุณวรยา
ค่ะ คุณชาตรีอยู่ในสายกับเรานะคะ
ครับ
อยู่พหลโยธินค่ะ คุณชาตรีสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณวรยากับเด็กใหม่ด้วยกับเด็กใหม่ด้วยครับ
ค่ะ
สวัสดีครับพี่ชาตรีผมน้องใหม่ครับเสมาไฟมอดครับผม
<laughs> เออ น้องใหม่ เอ อ คุณ
เมื่อวานเมื่อวานอยู่พหลโยธินได้ยินได้ยินบอกว่าจะมีน้องใหม่มา
ใช่ครับ
เข้าไปแล้ว เมื่อสักครู่น้องใหม่มาจัดรายการแล้ว
เป็นยังไงเป็นยังไงบ้างครับน้องใหม่น้องใหม่รายงานดีไหมครับน้องใหม่เป็นยังไงบ้างครับพี่ชาตรี
ผมอยู่พหลโยธินตอนนี้ผมผมรอสายจนกระทั่งผมมาอยู่กาญจนาแล้วเนี่ย
โอ้จริงเหรอ
ฮะ แสดงว่าวันนี้ไม่ติดเลยเหรอ
เอ่อผมมาจากปากช่องก็ดีตลอดมาจนกระทั่งมาถึงตรงจุดที่เขาสร้างสะพานเกือกม้าตรง
ครับ
ค่ะ
วัดชูจิตนะฮะ
ครับ
ที่วังน้อย
อืมอืมครับ
เอ่อตอนผมมานี่ผมว่าท้ายอยู่สักประมาณหนึ่งกิโลเมตร
อืม
อ่าเมื่อเมื่อสักครู่หลังไมค์บอกประมาณสักสามกิโลเมตรแล้ว
ครับใช่ใช่สามกิโลเมตรแล้วครับพี่ชาตรี
ก็คือ ก็คือตรงตรงจุดก่อสร้างเขาปิดคู่ขนาน
อืม ครับ
ก็คือเอ่อถ้าผมมาทางด่วนเพราะว่าตอนเช้าผมไปเนี่ยผมก็จะเล็งๆไว้แล้วว่าเดี๋ยวบ่ายกลับมาก็ต้องเจอนะฮะ
อืม
ก็คือวันนี้เขาปิดคู่ขนานก็คือว่าถ้าวิ่งคู่ขนานมา
ครับ
จนกระทั่งถึงจุดก่อสร้างปิดแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ต้องมาเบี่ยงกลับเข้ามาในทางด่วน
ครับ
อ่าฮะก็เลยกลายเป็นว่าคู่ขนานสองเลนทางด่วนอีกสามเลน
อืม
อ่าก็ห้าเลนก็จะมาเหลือสามเลน
ครับ
ครับก็เลยมาเบียดเบียดรวมๆกันอยู่ก็เลยทำให้มีท้ายแถว
แต่ถ้าผ่านพ้นจุดนี้ไปก็ไม่ติดแล้วใช่ไหมครับผ่านพ้นจุดนี้ไปด้านหน้า
ครับ พอเลยผ่านมาก็ก็ใช้เวลารอสายแป๊บเดียวผมมาอยู่กาญจนาแล้วไงครับ
ขึ้นกาญจนาตะวันออกเลยเหรอครับ
อ่าผมเดี๋ยวเข้ากาญจนาเพื่อจะไปรามอินทราครับ
อืม
ค่ะ
แล้วเส้นกาญจนาเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้ครับ
อ่าก็วิ่งได้วิ่งได้ตามความเร็วที่กำหนดครับ
ครับผมจนไปถึงรามอินทรา
แต่โล่งๆแต่ได้ได้ได้ตามความเร็วครับไม่ไม่ถึงถึงแม้ว่าตอนนี้ยังก้ำกึ่งก้ำกึ่งเรื่องใบสั่งอยู่ก็
อืม ครับ
อย่าอย่าไปอย่าไปยุ่งกับเขาเลย
ครับครับ
ค่ะ
มีฝนไหมพี่ชาตรีที่วิ่งมาครับ
ครับ อ่าไม่ไม่มีทั้งทั้งไปทั้งกลับไม่ที่ที่อ่าปากช่องก็ไม่มีเขาใหญ่ก็ไม่มี
อืม
แดดแรงมากครับเนี่ย
ครับ
ค่ะ
ผมมาอยู่กันอยู่กาญจนาแดดแรงมากเลยครับ
ครับผม
อ่าต้องใช้แว่นกันแดดนะครับ
ได้ครับ
อ่าก็ทางนู้นเขาฝนตกเย็นๆกัน
อืม
อันนี้แดดแรงมากเลยครับ
ครับเดินทางปลอดภัยพี่ชาตรี
อ่า ก็ก็เรียนเรียนแจ้งว่าเชิญชวนไปเขาใหญ่ได้แล้วนะครับเพราะว่าลมหนาวมาแล้ว
โอ
อ๋อ
้
ครับ
<laughs> ก็อิจฉาคนที่เขาเอ่อมีโอกาสได้ไปเที่ยวนะแต่ส่วนของผมนี่คือไปเช้าเย็นกลับไปเช้าบ่ายกลับ
อืม
อิจฉาคนมีคู่ด้วยค่ะ
ครับ
<laughs> ให้ดูหน้าเสมาเลย <laughs> คือไม่ได้อิจฉาอะไรนะคะ อิจฉาคนมีคู่ไปช่วงแบบหน้าหนาวอะไรแบบนี้เนาะแหม
อืม คุณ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 วรยาพูดทีเดียวอะเด็กน้องใหม่เงียบเลยอ่ะ
น้องใหม่ทำตาประหลักประเหลือกอะตอนนี้นะคะ <laughs> เออ
น้องใหม่ไม่รู้จะพูดยังไงเลยครับ
คนมีคู่เขาก็อย่างเงี้ยแหละ เขาก็จะแบบว่า เออนะ <laughs>
ได้ครับตอนนี้ผมก็เข้ามาอยู่เกือบเกือบถึงอ่าอะไรฮะตรงนี้คลองหลวงนะครับ
ครับผม
ค่ะ
นะฮะได้ครับโล่งโล่งทำความเร็วร้อยยี่สิบตามกฎหมายกำหนดครับ
ได้ครับ
โอ้ดีมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม
คุณชาตรีค่ะ
ครับผมครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ะ ค่ะ ขอบคุณคุณชาตรีด้วยนะคะถือว่าใช้ความเร็วได้พอสมควรแต่ต้องระวังด้วยนะ
ครับ อืม ก็ตามที่คุณชาตรีให้ข้อมูลไว้นะครับ บอกว่าพหลโยธินเข้ามาจนถึงบริเวณช่วงก่อนถึงต่างระดับบางปะอินนะครับ แต่ว่าคุณชาตรีเขาเบี่ยงขึ้นกาญจนาฝั่งตะวันออกไป
ค่ะ
ก็ยังใช้การได้ดีอยู่ ก็มีจุดเดียว สาม กิโลนะครับ จุดนี้ที่ฝากข้อมูลไว้นะครับ ให้กับทางทีมงานหลังไมค์นะครับ ที่บอกว่ายังเคลื่อนตัวได้ช้า เนื่องจากมีการปิดเบี่ยงการจราจรนะครับ มา ห้า ช่องทางเหลือแค่ สาม ช่องทางเท่านั้นเองนะครับ ตรงข้ามกับวัดชูจิตธรรม มารามนะครับธรรมารามนะฮะ
ค่ะ
ที่บอกว่ามีการปิดเบี่ยงการจราจรก็เลยส่งผลให้ท้ายแถวสะสมตอนนี้ สาม กิโลเมตรนะ
อืม ก็ถือว่าเยอะอยู่เหมือนกันนะ สาม กิโลเมตรเนี่ยนะคะ
ใช่ ถ้าผ่านพ้นบริเวณจุดดังกล่าวไปด้านหน้านี่คล่องตัวนะ ไม่มีปัญหาการจราจร
อืม
แล้วก็นึกถึงพี่ชาตรีตอนรายงานเมื่อสักครู่เห็นบอกว่ามาจากปากช่องนี่นึกถึงเพลง เพลงขึ้นในหัวเลยอ่ะ
อะไรอะ
จากปากช่องมา ลืมถามลืมถาม
ต่อสิ ต่อสิ
ลืมถามพี่ชาตรีว่าลืมสัญญาหรือเปล่า
โอ้โฮ
อืม
ชื่อเพลงอะไรนะ <laughs> ดิฉันไม่หารครึ่งดิฉันไม่หารครึ่ง
อย่าย้ำสิอย่าย้ำสิ
สวัสดีคุณ อ่ะ เดี๋ยวนะ คุณสุรินทร์เดี๋ยวนะ
คุณกำพล
เดี๋ยวนะก่อน เดี๋ยวก่อน
อืม
ขอ YouTube ก่อน คุณสุรินทร์ สวัสดี คุณเสมา คุณวรยาทักทาย ทุ่งครูอากาศดีนะคะ อากาศ อากาศอะไรนะ
ครับ
ทุ่งครูอากาศดีขึ้นนะ
อืม
คุณลุงใจดี สวัสดีเสมา คนรูป รูปหล่อ ตัวจริงไม่หล่อค่ะ เฉพาะรูปเฉยๆค่ะ ดู ดูตรงหน้าปกแล้วรู้สึกอาจจะแบบ อุ๊ย คุณชายเสมา
ถามคุณพิชิตดู ถามคุณพิชิตดู คุณพิชิตมาแล้ว บอกว่าช่วงเวลาของความสุขมาแล้วเมื่อสักครู่ได้พูดคุยกับคุณพิชิต
คุณพิชีที่เจอที่เจอหน้าลิฟต์ใช่ไหม
ได้ใช่ใช่ใช่
โอ
มารับรางวัลแม่ประนอม
้ โอ้ดีใจจังเลยนะคะคุณระพีนะคะคุณวันบางรักบอกทักทายอีกรอบหนึ่งนะคะ
อืม ครับ อืม
เฮ้ทราฟิกนะคะ
ครับ อืม
เอ่อ พี่เดือนเพ็ญเนี่ย พี่เดือนเพ็ญบอกว่าอะไรนะ สวัสดีคุณดีเจ แล้วศูนย์ข่าวจะรายงานอีกไหม
ครับ ครับ รายงานครับ พี่เดือนเพ็ญ สวัสดีครับ สวัสดีพี่เดือนเพ็ญด้วยครับ บอกว่าคึกคืนกันดีค่ะ
ค่ะ ใช
แล้วก็ราย่งานเป็นสภาพอากาศมา บอกว่าฝนตกแถวเอกชัย
ใช่ค่ะ
หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด หนักพอควรค่ะ
โอ้โหโอเค
อืม
ไปที่คุณสมคิดหน่อยนะคะคุณสมคิดค่ะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ อ่ะ มีสายมาไหม
คุณสมคิดครับ อยู่ไหมเอ่ย คุณสมคิด
หลุดมั้งคะ เดี๋ยวรอสักครู่รอสักครู่หนึ่ง
สายหลุดใช่ไหมอ้าวไม่เป็นไรครับ ยังไงเดี๋ยวติดต่อกันใหม่
ค่ะ
สวัสดีคุณกำพลครับ อันนี้มาทางช่องทาง Facebook Live ของทางจสร้อยของเราครับ
ค่ะ
บอกว่าดูเหมือนคุณวรยาจะเน้นเรื่องคู่บ่อยจังเลยครับ ผมคุณเสมาแซวเล่นนะครับ
<laughs> ไหนเดี๋ยวในช่องไหนนะเมื่อกี้เนี่ย
เขาเป็นอย่างไงแหละเขาเป็นอย่างไงแหละทุกคนทุกคนเขาเป็นอย่างไงแหละ
<laughs> ก็อยากจะเรียกเรตติ้งตริงตริงตริงบ้างนะ
เขาอิจฉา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 คุณวรยาเขาอิจฉาเขาไม่มีอะไรเขาอิจฉาเขาอิจฉาผมผมมีคู่เขาไม่มีคู่อิจฉา
<laughs> ดิฉันไม่ได้มีคู่ดิฉันมีคี่เพราะว่าสามคนห้าคนเจ็ดคนเก้าคน
เนี่ยเดี๋ยวมันเป็นอย่างนี้ตลอดเลยเป็นอย่างนี้ตลอดเลยคุณอะไร
คุณกำพลอย่าไปเชื่อคุณกำพลค่ะ นี่โปรดิวเซอร์ของบอกโปรดิวเซอร์ของเราบอกว่าทำไมเสมาอยู่ห้องเดี่ยวเหมือนโดนขังเดี่ยวนะ
อืม
<laughs> อยู่
เออพูด
อยู่ห้องเดี่ยว
ทำไมคุณโปรดิวเซอร์พูดเหมือนเสมาแบบโดนขังเดี่ยวอะไรอย่างเงี้ยแบบเมื่อเมื่อเมื่อกี้ขังห้องรวมเหรอคราวนี้มาขังห้องเดี่ยวห้องแยกอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เออ ใช่โปรบอกว่าเสมาอยู่ห้องเดี่ยวดูสดใส <laughs> ห้องเดี่ยว ยังไงห้องเดี่ยว
ชินไงชินกับห้องนี้แล้วพอไปอยู่ห้องนู้นมันก็เลยแบบขนาดหูฟังอ่ะพอเอาไปซ่อนนะไว้อยู่ข้างหลังมันก็ไม่ไหวอ่ะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมมันจะหลุดจะหลุดตลอดเวลาวันนี้ก็เลยต้องขออนุญาตจริงๆเดี๋ยววันหลังจะปรับปรุงแก้ไขให้ถ้ามันแก้ได้แต่ถ้ามันแก้ไม่ได้ก็เป็นอย่างเงี้ยห้อยๆตองแต่งตองแต่งเงี้ยเหมือนเดิม
อื ม อืม อ๋อเหมือนเหมือนเวลาแบบถูกขังเดี่ยวจะแบบไม่มีอะไรมาอึดอัดกดดันไงแต่เวลามาจัดเวลามาจัดกับวรยานี่เอ๊ะทำไมเวลา
มันเป็นส่วนตัว ผมจะทำอะไรก็ไม่ได้ผมเกรงใจคุณพี่วรยาเขาอันนี้มันเป็นส่วนตัวมันเป็นห้องของผมอ่ะผมอยากจะทำอะไรก็ได้เนี่ยผมอยากจะกินน้ำผมก็หยิบน้ำขึ้นมาเปิดแล้วก็
นี่คือจริงๆแล้วอยู่นานใช่ไหม
เนี่ยแล้วผมก็กินน้ำของผมได้แต่อยู่ห้องนู้นผมทำไม่ได้ห้องนู้นมันต้องเป็นทางการ
นะ ฉะนั้นเดี๋ยวขอเปลี่ยน location เป็นห้องครัวได้ไหม
ถ้าห้องครัวนี่คุยกันมันเลยนะ
ห้องห้องครัวนี่เป็นแบบธรรมชาติเป็นธรรมชาติห้องต่อเวรของเราห้องครัวนี่เป็นธรรมชาติมาก
คุยกันยาวเลยนะ อืม อีกอย่างหนึ่งนี่รายการผมอ่ะผมจะทำอะไรก็ได้อ่ะเออ
ดิฉันต้องบอกบอกทางเจ้าหน้าที่ของเรานะผู้บริหารนิดนึงว่ามีรายการของวรยาในครัวนิดหนึ่งนะคะการต่อเวรในครัวมันเป็นอะไรที่ออกรสออกชาติมาก
เออแล้วผมจะบอกอีกอย่างหนึ่งนะ
ค่ะ
ว่าสิ่งเดียวที่ผมยังทำไม่ได้ในตอนนี้
ค่ะ
คือไม่สามารถทำให้ HEY TRAFFIC มีแค่จันทร์พุธศุกร์ได้เนื่องจากคุณผู้ฟังไม่ยอมผม
ไม่ยอมดิฉันก็ไม่ยอมดิฉันก็ไม่ยอมเอ้ยแต่ว่าจันทร์พุธศุกร์ยังไงคุณก็ต้องเจอดิฉันอยู่แล้ววันจันทร์วันพุธใช่ไหม
อืม ก็ใช่ไงก็อยากจะมีแค่วันเว้นวันให้เขาได้คิดถึงเราบ้างหรือว่าคุณจะเอาอังคารกับพฤหัสอ่ะอ่ะผมไม่ทำจันทร์พุธศุกร์อ่ะผมทำอังคารกับพฤหัสเอาวันเว้นวันเหมือนกัน
อ๋อ ดิฉันก็จะเปลี่ยนเวรไปทำวันอังคาร
คุณสมคิดสวัสดีครับ
ค่ะคุณสมคิดค่ะอยู่บนทางด่วนเหรอคะ
ครับ สวัสดีครับคุณเสมาคุณวรยาอีกรอบหนึ่งครับผม
ได้เลยได้เลย
สวัสดีครับพี่สมคิดอยู่ด่วนไหนแล้ว
ครับด่วนขั้นที่สองครับผมตอนนี้จากแยกวัฒนามุ่งหน้าด่านประชาชื่นครับ
เป็นอย่างไรบ้าง
ค่ะ
อ๋อตอนนี้ขาเข้านี่โอเคครับรถคล่องตัวครับขาออกก็คล่องตัวครับผม
ค่ะ
ทางด่วนวันนี้รู้สึกพี่สมคิดจะรายงานสองรอบยังไม่มีปัญหาทั้งสองรอบเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ตั้งแต่ตั้งแต่เมื่อเช้าแล้ว
อื
<laughs> ตั้งแต่ที่เกิด
ม
ดีดีดี
อุบัติเหตุกับผมตอนเมื่อเช้าแล้วครับยังแยงแยงอยู่เลยไม่กล้าขับรถเร็วเลย
อืมแต่เกิดอุบัติเหตุก็ไม่ได้ไม่ได้เจ็บตรงไหนใช่ไหมครับไม่ได้เป็นอะไรใช่ไหม
ไม่ไม่ได้เปลี่ยนอะไรครับโดนชนท้าย
อืม ครับครับ
ครับ ตอนนี้กำลังมุ่งหน้าเข้าหาสายฝนกำลังมุ่งหน้าเข้าตัวในเมืองครับผม
ครับผมข้างหน้านี่มืดมาเลยเหรอ
เห็นข้างหน้ามืดเห็นข้างหน้ามืดๆอยู่น่าจะตกครับ แถวพระรามสาม
อ๋อ ครับผมอ๋อแถวนั้นมีฝนมีฝน
อืมก่อนก่อน ก่อนหน้านี้ตกนะ
ใช่ใช่ใช่
ค่ะ
ครับ แต่ตอนนี้แถวแจ้งวัฒนะนี่ยังไม่มีฝนนะครับผม
ค่ะเมื่อสักครู่นี้คุณสมคิดได้ยินเสียงวรยากับคุณเสมาเหรอ
อืมครับ
ได้ยินครับแต่คุณวรยากับคุณเสมาไม่ได้ยินเสียง
อ๋อแต่เราไม่ได้ยิน
อ๋
ผม
โอ้ใช่ต้องขออภัยต้องขออภัยน่าจะเป็นที่ระบบของเราแหละครับที่ผิดพลาดกันเองนะ
อ ค่ะ ค่ะ
ครับ
ขอบคุณขอบคุณมากครับคุณสมคิด
ครับผม
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีคร
ขอบัคุณค่ะ
บ
นะ
อ่าลืมถามพี่สมคิดเลยว่า Hey Traffic มีจันทร์พุธศุกร์ได้ไหมหรือว่าอังคารพฤหัสได้ไหม
อ่ะ ว่า <laughs> แหม คุณอยากจะให้โหวตใช่ไหม
เชื่อไหมว่าผมถามคนหนึ่งร้อยคนนะเก้าสิบเก้าคนบอกว่าไม่ได้ไม่ยอม
หนึ่งคนนี่คือคุณไง
ไม่ใช่หนึ่งคนคือพี่วันบางรัก
อ๋อ พี่วันบอกเข้าใจ เพราะว่าเป็นห่วงสุขภาพนะคะ
เข้าใจผม พี่วันบางรักเป็นพี่ที่เข้าใจผมที่สุดแล้ว
ไม่จริงๆแล้วลึกๆนะ คุณวันบางรักก็อยากจะให้จัดแบบจันทร์ถึงศุกร์เลย เพราะว่าถ้าคุณเสมาจัดรายการจันทร์ถึงศุกร์นี่หูแบบว่าใครๆก็อยากติดตามเนาะ
คุณไม่ไม่ไม่ให้คุณผู้ฟังเขาพักเขาผ่อนบ้างเหรอเนี่ยตั้งแต่วันพุธนะตั้งแต่ช่วงบ่ายโมงที่ผมจัดมานะเขาดูกันตลอดเลยนะดูกันจนถึงตอนเนี้ยเขาก็ยังดูกันอยู่เขาทนดูกันมากเลยคุณผู้ฟัง
เออ
คุณเป็นคนที่มีความอดทนสูงมากถ้าคุณทนเสมาได้เนี่ยสามสี่ชั่วโมงแล้วเนี่ยตั้งแต่บ่ายโมงจนถึงเนี่ยจะสี่โมงแล้วเนี่ยถ้าคุณทนเสมาได้นะทุกอย่างบนโลกนะคุณทนได้หมดแล้วจริงๆคุณเป็นคนที่มีความอดทนสูงมากอ่ะ
คือ จริงๆ คุณก็แบบเอฟซีเยอะเอฟซี เยอะนะคะมีคุณเจ้าพ่อเฮ่งเจีย
อืม คุณลูกเจ้าพ่อเฮงเจีย
เขาบอกว่าวันนี้พหลโยธินโล่งมากนะ
อืม
ผ่านสะพานใหม่มาถึงลำลูกกาคลองสองนี่ก็โล่งตลอดเลยนะคะ
ครับ อืมเขาบอกว่าใช่อยู่คนเดียวดูเสมาหน้าตาสดใสขึ้นนะ
ค่ะ นี่คุณเดือนเพ็ญบอกว่าเหมือนน่าจะเป็นรูปโปรไฟล์คุณน่ะ
ไหนอ่ะ
รูปลายสกอตเนี่ยไปเดินแบบได้เลย
อ๋อ อ๋อเป็นเป็นรูปตอนที่เข้าคู่กับคุณวรยาสำหรับท่านใด่ที่พลาดไปอยากจะบอกว่าติดตามได้ใหม่พุธหน้านะครับคุณพลาดแล้วสำหรับพุธนี้
ใช <laughs> พลาดแล้วพลาดแล้วนะ
อ่าคุณอุทัยคุณอุทัยบอกว่าณตอนนี้พี่นั่งอยู่หลังพวงมาลัยส่วนหัวใจพี่ฝากไว้กับเธอโอ้
<laughs> นี่ถ้าดิฉันได้ฟังแบบนี้ดิฉันเคลิ้มอยู่นะเคลิ้มมาก
โอ้ย
เอ้ยเดี๋ยวจะเอาเอาแคปชั่นนี้ไปไปใส่ใน Facebook แล้วล่ะ
อุ้ยใจเต้นตึกตักเลยพี่อุทัยพี่ต้องพี่อยากได้อะไรพี่บอกมาเลยพี่มาจันทร์พุธศุกร์ผมก็ยอมแล้วถ้าอย่างเงี้ยเอา
อ๋อ <laughs>
ผมยอมมา จันทร์ถึงศุกร์เลยใช่ไหมต้องการอย่างนั้นใช่ไหม
แคปชั่นก็มา แคปชั่นก็มาจริงๆนะ
โอ้
นั่งอยู่หลังพวงมาลัยส่วนหัวใจฝากไว้กับเธอ
จี๊ดมาก โอ้ยเดี๋ยวพี่อุทัยพิมพ์มาต่อเธอที่หมายความเนี่ยไม่ใช่เสมาแต่เป็นวรยานะจ๊ะ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่แซวแซว
ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูสุขสวัสดิ์กันหน่อยคุณเสมา
อืมอืมอืม
คุณต้อมจอมทองค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะคุณต้อมเป็นยังัไงบ้าง
สวัสดีคร บ
สัญญาณชัดเจนนะครับ
สุขสวัสดิ์ในช่วงนี้ชัดเจนค่ะ
ชัดเจนครับผม
สัญญาณใจของเราก็ชัดีเจนค่ะ
ครับสวัสด สวัสดีคุณเสมานะครับผู้ชายที่อ่อนไหวนะฮะ
ว้าย
<laughs> อุ๊ยเขาก็ไม่สนใจวรยา
ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ต้อมขอบคุณครับขอบคุณครับ
เขาไม่สนเขาไม่สนใจวรยาเลยอ่ะ
แล้วก็สวัสดีคุณวริยาด้วยนะครับผู้หญิงที่อ่อนหวานนะครับ
ค่ะสวัสดี โอ้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณที่ข้ามมุกคุณวรยาไปเมื่อสักครู่ครับ
โอ้ยคุณต้อมอะวรยาอุตส่าห์อ่อยอ่ะ
แล้วก็ผมขออนุญาตนะครับ
ค่ะ
ผู้ชายที่มาพร้อมกับผ้าห่มนะครับผม
อบอุ่น
เฮ้ยโอ้โหคุณวริยารู้ได้ไงครับเนี่ยฮะ
เอาเป็นแค่ผ้าห่มเหรอคะนึกว่าคุณต้อมเป็นไมโครเวฟซะอีกอ่ะ
เล่นกันสองคนนะเล่นกันสองคนแล้วกัน
ขอ
พี่คุณคุยกันสองคนเลยอ่ะคุณคุยกันสองคนเลย
ขออนุญาต รายงานจราจร
ผมจะนั่งฟังเงียบๆอ่ะคุณคุยกันเอาคุยคุยคุย
เอาไลน์ไปเลยค่ะไลน์วรยา แอท เจ เอส หนึ่งศูนย์ศูนย์ค่ะ
ครับ ผมใช้สุขสวัสดิ์นะครับ
ค่ะ
ครับ
หน้าจากสามแยกบางมะแก้วนะครับ
ค่ะ
ครับ
มุ่งหน้าไปทางพระประแดงนะครับ
ค่ะ
ก็เป็นตามปกตินะครับจะชะลอตัวเคลื่อนตามไปได้ช้าๆนะครับ
ค่ะ
เนื่องจากว่ามีงานก่อสร้างรถไฟฟ้าอยู่นะครับ
ค่ะ
ครับผม
ก็จะมีบีบเลนนะครับ
ครับผม
เป็นช่วงๆนะครับพอเลยตลาดบางประกอบมาเนี่ยมุ่งหน้า
ค่ะ
ไฟแดงกิโลเก้านะครับ
ครับ
ค่ะ
ก็มาได้ตามสัญญาณไฟนะครับ
ครับ
นะครับขณะรายงานนี่ผมขึ้นสะพานภูมิพลนะครับ
ครับ
ลงมาพระรามสามก็ไม่มีปัญหาอะไรครับใช้การได้ดีนะครับ
ครับผม
มีปัญหาอย่างเดียวนะครับตอนนี้
อะไรครับ
น้องฝนกำลังจะมาครับผม
อ้าวแถวนั้นยังไม่ตกเหรอพี่ต้อมเห็นก่อนหน้านี้เขาบอก
ค่ะ
ยังครับ
เขาตกตกลงมารอบนึงแล้วนะแถวนั้นนะ
เริ่มเริ่มกำลังมีแบบว่าโปรยปลายลงมาครับผม
อืมแล้วแล้วคุณคุณผู้ชายที่อบอุ่นวันนี้คุณเลิกงานก่อนเวลาอีกแล้วเหรอครับ
เอ่อ
หืม
ไปหาลูกค้ามาครับผม
แน่ใจนะไปหาลูกค้า
คุณเอาเบอร์
เอ่อไปหาลูกค้ามาที่เดียวครับที่เหลือเดินห้างครับ
คุณ คุณทำงานที่ไหนเนี่ยพี่ต้อมนี่ผมอิจฉามากเลยอะ
ครับ อุ้ยอย่าพูดนานสิครับกำลังจะกลับออฟฟิศแล้วครับคุณเสมาครับ
อ๋อเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยววันนั้นคุณบอกออฟฟิศคุณอยู่เลียบด่วนแต่วันนี้คุณมาลงสุขสวัสดิ์แล้วคุณบอกกลับออฟฟิศอีกแล้วคุณมีออฟฟิศกี่ที่
ครับ
อุ๊ย
ครับเนี่ย
กำลังจะไปขึ้นทางด่วนตรงช่องนนทรีย์ครับคุณเสมา
คุณต้อมอยู่เลียบด่วนเหรอคะวรยาอยู่นวมินทร์ค่ะ
โอ้โห
โอ้ยใกล้ๆกันเลยครับผม
ตัดสายนี้ข้างนอกตัดสายตัดสายนี้คู่นี้เขาเป็นอะไรกันเนี่ยนี่มันรายการให้ทับซิให้ให้ทับฟิกเนี่ยไม่ใช่มาลายเสียงทายโอ้
คุณเสมาก่อนที่จะจากกันไปนะครับขออนุญาตถามคุณเสมานิดนึง
ครับ ได้ครับ
ค่ะ
คุณเสมาเวลาขับรถนี่คุณคุณเสมาชอบเปิดเพลงแนวไหนครับ
อืมผมฟังได้ทุกแนวนะ
นะครับ
ผมผมเปิดผมเปิดจสร้อยผมก็ร้องเพลงในใจของผมคนเดียวได้
เอ่อ อ๋อครับแนะนำว่าคุณเสมาจะเปิดเพลงเศร้านะครับ
ใช่ ทำไมครับ
เพราะว่ารถเนี่ยมันมีแต่ที่ปัดน้ำฝนครับไม่มีที่ปัดน้ำตานะครับผม
ถ้าคุณต้อมอยู่กับวรยาเนี่ยไม่ต้องปัดหรอกค่ะน้ำตาค่ะ
อืมเป็นไงครับ
ปัดแต่น้ำลายอย่างเดียวเลยค่ะ
ไม่
น้ำลายเยอะ
ตอนนี้ผมปาดน้ำตาตัวเองอยู่นะผมจะต้องมาเจออะไรอย่างเงี้ยทุกวันจันทร์ถึงศุกร์จริงๆเหรอคุณผู้ฟังไม่สงสารผมเลยเหรอจริงๆเหรออืมขอบคุณมากพี่ต้อมเดินทางปลอดภัยพี่
ค่ะ
ครับผมสวัสดีนะครับ
บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณคุณต้อมจอมทองด้วยแหมดิฉันก็อยากจะบริหารเสน่ห์นิดนึงนะ
ครับ เหนื่อยไหมทุกคนยะเราเราย้ายเถอะเท
<laughs> เออ
Traffic อะไม่เอาละจันทร์พุธศุกร์ไม่เอาก็ได้เอาอังคารกับพฤหัส
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอขอขออีกหนึ่งสายคุณเอ่อทองพูนค่ะ อยู่เพชรเกษมมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นค่ะ
ครับ
คุณทองพูนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับดีเจท่านไหนครับผมผมผมจำได้แต่ว่าคุณเสมาหนุ่มรูปหล่อครับ
วรยาค่ะ วรยาค่ะ
โอ้
คุณทองพูนค่ะ
ครับผมสวัสดีครับเพราะว่าสัญญาณผมมันขาดหายขาดหายก็เลยฟังไม่ทันครับผม
ค่ะ
ไม่เป็นไรครับพี่ทองพูนพี่จำผมได้คนเดียวก็พอแล้วครับผมขอบคุณมาก
โอ้แต่คุณน่ะยังไงผมก็รู้แล้วเสียงหล่อ
ขอบคุณมากครับผมรู้สึกเหมือนชัยชนะยังไงไม่รู้อุบัติเหตุตรงไหนครับพี่
อืม อ่ะ
อ่าเป็นเพชรเกษมขาเข้านะครับ
ค่ะ
ครับข้ามไฟแดงตรงเพชรเกษมแปดหนึ่งมาประมาณสักสิบห้าเมตรนะครับผม
ค่ะ
ครับผม
ครับเป็นรถเมล์สายแปดสี่สีน้ำเงินอ่าสีน้ำเงินตัวใหม่นะสายแปดสี่นะครับผม
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับเป็นรถกระบะเฉียวชนอยู่เลนซ้ายเฉียวชนก็ด้านขวาก็แตกนิดหน่อยแต่ว่ารถกระบะเนี่ยขึ้นไปจอดบนฟุตบาทแต่รถเมล์ยังอยู่ผิวจราจรเลนซ้ายอยู่ครับ
ค่ะ
มีคนเจ็บไหมครับพี่ทองพูน
ไม่มีครับไม่มีแต่ตอนนี้รถมันจะเริ่มติดขัดแล้วครับเพราะว่ามันข้ามไฟแดงมานิดเดียวครับผมเพชรเกษมตอนนี้ขาเข้าผมอยู่หน้ามอเอเชียตอนนี้ก็สนิทเลยครับผม
อืมครับผม
ครับติดนิ่งเลยครับผม
ครับ
แต่ว่าขาออกนี่เบิร์ดเบิร์ดนะเห็นใช้ความเร็วกัน
สบายสบาย
ค่ะ
อืม
ขาเข้านิ่งแล้วไม่รู้หัวแถวอยู่ตรงไหนเนี่ยปลายทางผมก็จะนู่นละซีคอนบางแค
อืมหัวแถวอยู่แถวแถวสายสามเองนะครับเนี่ยมันน่าจะเหมือนสัญญาณไฟแล้วก็อีกทีนึงก็คือตรงสายสองตรงแถวหมู่บ้านเศรษฐกิจอ่ะพี่ทองพูน
ครับ อ๋อกลับกลับกลับตอนนี้ผมไม่ได้คุยกับคุณเสมานานมากเลยนะเนี่ย
อืม ดีใจที่ได้คุยกับพี่อีกครั้งหนึ่งครับ
ครับแต่ว่าผมก็คอยคอยแจ้งหลังไมค์มาอยู่เรื่อยๆนี่แหละครับผมช่วงนี้ก็ไม่ได้ค่อยออกอากาศเท่าไหร่
ได้ครับ ได้ครับ
ค่ะ
ยังไงก็ไม่ได้คุยนานคุณเสมาเสียงยังหล่อเหมือนเดิมนั้นไม่เปลี่ยนแปลง
อ
ขอบคุณมากครับพี่ทองพูนขอบคุณครับ
ื มตอนนี้แก้มจะปีกจะแตกออกอากาศแล้วค่ะ
ครับก็แล้วก็ดีเจทั้งผู้หญิงด้วยนะ
ค่ะ
แต่สนใจจะเป็นน้องใหม่แหละผมไม่ค่อยได้ยินเสียงเท่าไหร่ก็เสียงหวานดีครับผมครับครับครับ
โอ้ สองปีแล้วค่ะอยู่มาสองปีค่ะ ถ้าถ้าจำชื่อไม่ได้เรียกว่าดีเจสวยๆอ่ะ
ครับครับ
ทุกคนจะรู้จักหมดเลยอะค่ะ
ครับช่วงนี้ไม่ค่อยได้ออกอากาศพอดีผมเป็นดีซัมเมอร์ไม่ค่อยความจำไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่ครับผม
อ๋อ
อ๋อโอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
รักษาสุขภาพพี่ทองพูนขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะขอบคุณด้วยทุกๆสายเลยนะ
สวัสดีครับ อืม
แล้วก็หลายท่านเนี่ยทักทายกันมาเยอะเลยนะคะ ทุกๆช่องทางด้วยขอบพระคุณนะคะ
นี่ไงคุณคุณวันบางรักบอกว่ายังยืนยันเหมือนเดิมค่ะจันทร์พุธศุกร์นี่เป็นคนเดียวที่เข้าใจผม
นี่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์หนึ่งเปอร์เซ็นต์
คุณเป้กระเทียมไทยบอกว่าสวัสดีดีเจเสมาดีเจวรยาคุณราชาอกหักบอกว่าเย็นนี้คิดว่ารถไม่น่าจะติดเพราะว่าจะรีบกลับไปดูละครตอนแรกกัน
ค่ะ อืม
เออนะฮะคุณปัทมาสวัสดีครับแล้วก็อีกหลายๆท่านเลยรวมไปถึงพี่พักเคอินด้วยนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่ในช่วง
ค่ะ
สิบหกนาฬิกาหลัง สิบหกนาฬิกากับศูนย์ข่าวจราจรจสร้อยช่วงนี้เสมาบุญนาคไปแล้วครับสวัสดีครับ HEY TRAFFIC ติดไม่ติดก็ทักมา